อำเภอขามสะแกแสง เดิมมีฐานะเป็นตำบลหนึ่งในเขตปกครองอำเภอโนนสูง ภายหลังกระทรวงมหาดไทยได้จัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอ เมื่อปีพุทธศักราช 2511 และต่อมาได้ยกฐานะเป็นอำเภอขามสะแกแสงเมื่อปี พ.ศ. 2516 นับเป็นอำเภอที่ 19 ของจังหวัดนครราชสีมา อำเภอขามสะแกแสงตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่ประมาณ 186,250 ไร่ ระยะห่างจากจังหวัดนครราชสีมา 50 กิโลเมตร การเดินทางเข้าจังหวัดนครราชสีมา ใช้ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2067 2150 และ 205 โดยการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนบุคคล และรถโดยสารประจำทาง สภาพพื้นที่ทั่วไปเป็นที่ราบ มีเพียงลำห้วยขนาดเล็กไหลผ่าน สภาพของดินเป็นดินเค็มและดินเหนียว ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและปศุสัตว์ การปกครองอำเภอขามสะแกแสง แบ่งพื้นที่ออกเป็น 7 ตำบล 72 หมู่บ้าน จำนวนประชากรทั้งหมด 42,474 คน แบ่งเป็น ชาย 21,045 คน หญิง 21,429 คน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วย 3 เทศบาลตำบล 6 องค์การบริหารส่วนตำบล งานบวงสรวงท้าวสุรนารี องค์ประจำอำเภอขามสะแกแสง เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของวีรสตรีของชาวจังหวัดนครราชสีมา การจัดงานประเพณีกิ๋นข้าวค่ำ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมของชาวอำเภอขามสะแกแสง และการจัดกิจกรรมประกวดรำโทน เพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่สืบต่อไป การจัดกิจกรรมเดินแบบผ้าไทยการกุศล เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การสวมใส่ผ้าไทย อนุรักษ์ศิลปะพื้นถิ่นไทยให้ดำรงไว้ในแผ่นดิน โดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนำเข้าสมทบทุนกองทุนการกุศลย่าโมอำเภอขามสะแกแสง เพื่อดำเนินกิจกรรมสาธารณกุศลในพื้นที่อำเภอขามสะแกแสง งานวันพริกและของดีอำเภอขามสะแกแสง เพื่อส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน ประชาสัมพันธ์ผลผลิตทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์โอท็อปของอำเภอขามสะแกแสง การประกวดธิดาพริก เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวอำเภอขามสะแกแสง งานประเพณีสงกรานต์ ถนนคั่วหมี่อำเภอขามสะแกแสง เพื่อสืบสานประเพณีสงกรานต์ไทย และส่งเสริมวัฒนธรรมการเล่นสงกรานต์อย่างสนุกสนานและปลอดภัย ให้กับเยาวชนและประชาชนอำเภอขามสะแกแสง พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวและอาหารขึ้นชื่อของอำเภอขามสะแกแสง คือผัดหมี่ให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอขามสะแกแสง การขับเคลื่อนงานตามนโยบายสำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทยและกรมการปกครอง การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การจัดระเบียบสังคม ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอขามสะแกแสง ร่วมบูรณาการกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรขามสะแกแสง และสาธารณสุขอำเภอ ออกปฏิบัติการคิกออฟจัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิพล ยาเสพติดค้ามนุษย์ สถานบริการผิดกฎหมาย และสถานประกอบการที่เปิดให้บริการในลักษณะที่คล้ายกับสถานบริการในพื้นที่ ปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดระยะเร่งด่วน Quick Win ปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายผู้เสพยาเสพติดใน 72 หมู่บ้าน จำนวน 347 ราย พบ 39 ราย ส่งเข้ารับการบำบัดในระบบสมัครใจ ณ โรงพยาบาลขามสะแกแสง และดำเนินโครงการมหาดไทยสีขาว สร้างพื้นที่ปลอดภัย หยุดยั้งยาเสพติด Safe Zone No Drug โดยดำเนินการตรวจหายาเสพติดในร่างกายของบุคลากรในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ส่วนภูมิภาค องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ทุกหมู่บ้าน นักเรียน พระสงฆ์ และประชาชนทั่วไป จำนวน 690 ราย ผลการดำเนินการ ไม่พบสารเสพติด น้ำดื่มสะอาด ประปาสะอาด บริการประชาชน อำเภอขามสะแกแสงร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ดำเนินโครงการน้ำดื่มสะอาด ประปาสะอาด บริการประชาชน มุ่งเน้นให้ประชาชนมีน้ำสะอาดใช้อย่างพอเพียง และเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในครัวเรือน โดยดำเนินการแล้วในพื้นที่เทศบาลตำบลโนนเมือง จำนวน 6 หมู่บ้าน 783 ครัวเรือน และเทศบาลตำบลหนองหัวฟาน จำนวน 8 ชุมชน 1,528 ครัวเรือน คณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการกลางหมู่บ้าน มีการจัดประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการกลางหมู่บ้านของแต่ละหมู่บ้าน เป็นประจำทุกเดือน เพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารและใช้เป็นกลไกในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาหมู่บ้านร่วมกัน การแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนและการประนีประนอมข้อพิพาทในหมู่บ้าน ตำบล อำเภอขามสะแกแสงได้มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้ใช้กลไกการไกล่เกลี่ยและประนีประนอมข้อพิพาทในระดับหมู่บ้าน ตำบล โดยจัดให้มีการนำเสนอผลการไกล่เกลี่ยและประนีประนอมข้อพิพาทในระดับหมู่บ้าน ตำบล ที่เป็น Best Practice ของแต่ละหมู่บ้าน ตำบล ในที่ประชุมประจำเดือนเป็นประจำทุกเดือน โดยในปีงบประมาณ 2568 มีการไกล่เกลี่ยโดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้านจำนวน 20 ครั้ง การแก้ไขปัญหาบุคคลผู้มีปัญหาสถานะทางทะเบียนคนที่ยังไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน มีการตรวจสอบรีเช็คสถานะทางทะเบียนของคนในหมู่บ้าน โดยกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และผู้นำชุมชน เพื่อแจ้งให้อำเภอทราบ โดยในปี 2568 อำเภอขามสะแกแสงพบผู้มีปัญหาสถานะทางทะเบียนจำนวน 3 ราย ดำเนินการเสร็จสิ้นจำนวน 1 ราย จำหน่าย 2 ราย เนื่องจากหลักฐานไม่ชัดเจน การขับเคลื่อนงานตามนโยบายของจังหวัดนครราชสีมา โครงการบำนาญประชาชนปลูกต้นไม้เป็นเงินออม มอบเงินล้านรับขวัญหลานย่าโม อำเภอขามสะแกแสงมีผู้ลงทะเบียนรับต้นไม้จำนวน 408 คน รับจริง 200 คน ต้นไม้จำนวน 15,800 ต้น โดยสำนักงานเกษตรอำเภอขามสะแกแสงจะติดตามการปลูกต้นไม้เมื่อครบ 3 เดือน และออกใบจดแจ้งให้เมื่อปลูกครบ 1 ปี โครงการมอบเงินล้านรับขวัญหลานย่าโม มีจำนวนเด็กแรกเกิดในพื้นที่ 55 ราย อำเภอขามสะแกแสงร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนลงพื้นที่มอบกิฟต์เซตจำนวน 32 ราย คงเหลือ 23 ราย คิดเป็นร้อยละ 58.18 และอยู่นอกพื้นที่ไม่ประสงค์เข้าร่วมจำนวน 11 ราย โครงการนับขาบคนโคราชลดน้ำหนักล้านกิโล อำเภอขามสะแกแสง มีเป้าหมาย BMI มากกว่า 22 จำนวน 10,180 คน มีผู้สมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน 16,832 คน คิดเป็น 165% และยังมีการดำเนินโครงการสำคัญที่เป็นกลไกหลักในการลดจำนวนผู้ป่วยเบาหวาน โดยโรงเรียนอ่อนหวานวิทยา จำนวน 10 แห่งในพื้นที่ 7 ตำบล ที่เปิดให้ผู้ป่วยเบาหวานเข้าโรงเรียนเพื่อเรียนรู้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารและการปฏิบัติตนเองให้ถูกต้องตามหลักการป้องกันและรักษาโรคเบาหวาน ผลการดำเนินการ มีจำนวนนักเรียน 1,102 คน หยุดยาได้ 163 คน ปรับลดยา 665 คน และใช้ยาเดิม 274 คน งานจิตอาสา การรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของหมู่บ้าน อำเภอขามสะแกแสง กำหนดให้ทุกหมู่บ้านทำกิจกรรมจิตอาสารักษาความสะอาดในหมู่บ้านและถนนสายหลักสายรองเป็นประจำทุกเดือน อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง และในวันสำคัญต่างๆ มีการดำเนินการคัดแยกขยะโดยการเข้าร่วมโครงการธนาคารขยะเพื่อการสงเคราะห์ฌาปนกิจ การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ครบ 100% และมีการประชาสัมพันธ์การใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้า AED ในการประชุมหมู่บ้าน ประชุมประจำเดือน และการอบรม การป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคใบด่างในมันสำปะหลัง อำเภอขามสะแกแสงร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอขามสะแกแสง มีมาตรการแก้ไขปัญหาโรคใบด่างมันสำปะหลัง โดยการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่เกษตรกรในการป้องกันโรคใบด่างมันสำปะหลัง ในการประชุมประจำเดือนของหมู่บ้านและผ่านช่องทางออนไลน์ เพจเฟซบุ๊ก ไลน์ ติ๊กต็อก ของหน่วยงาน พร้อมทั้งให้ผู้นำชุมชนประชาสัมพันธ์ผ่านระบบเสียงตามสายของหมู่บ้าน การขับขี่ปลอดภัย สวมหมวกนิรภัย อำเภอขามสะแกแสงร่วมกับสถานีตำรวจภูธรขามสะแกแสง มีมาตรการให้ผู้ขับขี่และผู้นั่งซ้อนสวมหมวกนิรภัยในการขับขี่รถจักรยานยนต์ 100% และรถทุกคันต้องมีพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ซึ่งคุ้มครองทุกคนที่ประสบอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากรถตามที่กฎหมายกำหนด โดยมีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ผ่านการประชุมประจำเดือน การประชุมหมู่บ้าน และการประชาสัมพันธ์ให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียน การรณรงค์ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนภัยการหลอกลวงของมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มีการประชาสัมพันธ์ผ่านกลไกการประชุมประจำเดือน การประชุมหมู่บ้านให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน และผู้นำชุมชนประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้าน และการจัดอบรมให้ความรู้แก่ผู้นำชุมชน